วันนี้เรามาดูชุดถุงลมแปะวาล์วบล็อกแท้ ถังสแตนเลสปั๊มแท้ VR คู่กับ Memory ของ Accuair ทางอเมริกากันบ้างนะครับ คันนี้ใส่ล้อ 19 ขอบอกว่าทรงสวยมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบอร์ 3 ครับ อันนี้เป็นเบอร์ยกสูงสุดนะครับ เบอร์ 2 ครับ อันนี้เป็นระดับวิ่งใช้งานนะครับ เบอร์ 1 ครับ อันนี้เป็นระดับที่เมมไว้วิ่งเตี้ยนะครับ กองครับ คันนี้เบิกล้อใหม่เป็น S1 3 ชิ้นขอบ 19 สเปคพอดี Civic เลยครับ จัดทรงแบบหน้านั่งขอบแม็ก หลังอมนิดๆ เพื่อที่จะให้ชายน้ำเท่ากัน ขอบคุณครับ